ปากทางรถปากทางรถหางรถ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา
อยู่หันละอยู่หันละอย่าออกมายืนอยู่หันละคนงาน
แวะเบิ่งเพิ่นปลูกผัก
จ้า
กะแยงบ่
ครับอยู่ส้มสวน
จ้า
ผักขะแยงบ่ได้ผักกะแยงภาษาลาวผักผักกะแยงไงเนาะ
ผักกะแยงหน้าครับ
ผักกะแยงหน้า ถังเท่าใดก็จะว่าก็ดี
ยี่ห้าจ้า
รับเอกยี่สิบห้าครับหน้าสวนครับ
น่า ส่งยี่สิบห้าบาทแม่นบ่ครับนี่
ครับครับ
โอ้ยงาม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 
ครับครับ
โอ้เสียหมู่ว่านมันละเหี่ยวมันขำบ่เห็น
ยี่สิบ โอ้เหี่ยวก็มี
คันบ่ติดคันหากออกบ่เป็นหยัง
ครับครับ
ก็บ่เป็นหยังมันก็ แซมไปซุ่มนี่มันได้สามมื้อแล้วผ่านเลย
ผมว่าถังนี่ก็ไปจักบาทได้ถังนี่ก็ได้
เอาสิบกว่าบาท
<laughs> ถังก็สิบล่ะ
สิบกว่าบาทครับโอ้บ่ได้หยังเลยเพิ่น
บ่ได้หยังเลย
เออ
ว่าบ่ได้ค่าขนม
บ่ได้เฮ็ดเล่นอยู่บ้านผู้เฒ่า
แม่น
เฮ้ยบ่บ่มีหยังเฮ็ด
อันนี้เบี้ยยังนี่
เบี้ยบักไอ้ไอ้ บักดูครับปลาดู
ปลาดู
ครับปลาดูครับ
เบี้ยจักบาท
รับหาหน้าสวนนี่ห้าบาท
ถุงละห้าบาทเนาะ
ครับครับ
หามีมีหยังอีกจ้ะนี่
ยางหน้าครับยางหน้ากำลังเพี้ยน
นี่ตัวนี้อีหยังนี่
ต้นยางหน้า
ตัวนี้คือยางนานะครับ
ครับผมอันนี้ใส่เสื้อเฮ็ดเหรอครับขายอยู่สิบบาท
โอ้สิบบาท
ครับ อันนี้แค่ครับ
ตัวต้นแค่
ครับ ต้นขนุน
อันนี้ยังนี่ ขนุน บักมี่
บักมี่บ้านเฮานี่ครับ <laughs> บ่ได้เฮ็ดสวนแล้ว
ผมเห็นซ้ายขวาซ้ายกับเห็ดขวากับเห็ดเพิ่นเริ่มต้นแบบใดครับ
ครับ แม่น อันไหนครับ
เริ่มเริ่มต้นที่แรก
เริ่มต้นที่แรกก็เฮ็ดผักกะแยงครับมันสิเอ่อปลูกไว้นาครับเบิ่งครับมันสิเป็นเป็นแปลงใหญ่ครับอยู่นา
อืม อ่าพาพาผมไปเบิ่ง
ครับ เริ่มแรกก็เฮ็ดอ่าหม้องปลูกผักกะแยงก่อน ครับ
อยู่บ้าน
ซ้ำไว้ในนาก่อน
อยู่บ้านโนนหาด
แม่นผม
เมื่อกี้
เพราะว่าเขาต้องการหลายอยู่ครับ
เมื่อกี้ผมไป หม่องไฟน้ำด่วนมา
อ๋อ
ก็เลยแวะโอ้ถ่ายทำตัวนี้ก็น่ามา
ครับ <laughs> ครับ ลงอย่างนี้ลง ปลูกไว้ในป่าเขาครับผม
โอ้นี่ปลาเข้า
มันมักธรรมชาติเขาแม่นบ่
แกงเส้นหน่อไม้หอมแม่นบ่ช่วงนี้เนาะ
หอมครับรับกินข้าวครับผมไม่ประดับไปได้ครับผมประดับประดับร้านฮะ
ไม่ไปแล้ว
ออกดอกสวยกินหอมครับ ครับปลูกน้ำในหน้าเขานี่ครับแต่เขาเก็บเอา
โอ้ครับครับครับ
ครับ
อืม
<laughs> บ้านลงใหญ่ เนี่ยปลูกไว้
มีทั้งปี
ทุกปีครับตลอดปีเลย
ตลอดปี
ครับผมว่าจะให้ขาดน้ำ
อืมเพิ่นเขามีเบี้ยบ่นี่เอ้า
จะได้ครับเบี้ยวันนี้ฮะ
บ่แม่นไหม ครั้งแรกไหม
เบี้ยครั้งแรกตอนมีเบี้ยครับตอนซื้อพันธุ์ไปครับไปปลูก
อ๋อ
ครับผมถ้าว่ามีพันธุ์มันนะ
ครับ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  เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านครับธรรมดาแต่ก่อนนี่ผักกะแยงนี่มีเฉพาะหน้าฝนเนาะ
แม่นครับ แม่นผม
หน้าฝนหน้าหน้าเออ
แม่นครับผม
ขึ้นกับหัวไหล่ไปหน้า
แม่นที่นี่เขาก็เลยมาเลี้ยงไว้
ครับ
ครับเลี้ยงไว้น้ำให้หน้านี่ครับ
เออ
เฮ็ดพอได้อาชีพเสริม
ครับ
แล้วจากหน้าก็เฮ็ดผักกะแยง
ครับโอ้ดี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 
ลกแม่จักหน่อย <laughs> ไม่ลกหยามีเวลา
พูดนะ ขึ้นกับหินคุกเดี๋ยวนี้มี
ได้เบิดครับ
เอา
ว่าแต่เขามีน้ำหดมัน
เออเอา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 
ครับผมไม่ขาดน้ำ
ผักกะแยงเนาะ
ครับผม
ภาษาไทยกับผักผักผักขะแยงนี่วะ <laughs> เอา
ข้างเหนือคือผักไผ่
ผักพายบ่ภาษาไทย
ผมก็เคยผักลืมผัว
ผักหรือผักลืมผัวว่าซั่น
ครับผม
ห่วยคือว่าซั่นเนาะ
มันเสียบหลายหอมผักลืมผัว
พูดผักอีตูก็มีนี่ล่ะคือเอิ้นอยู่บ่บ่ต้องไปตลาดยากเลย
ครับ ก็ต้องไปครับเก็บอ่ากินเลย
เออเก็บกินเลยเนาะ
ปลอดสารพิษครับ
ครับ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 อ่าผมจะเอาไปลงใน YouTube ในเพจให้อยู่บ้านโนนหาดบ้านเฮานี่เนาะ
ครับครับครับ
โอ้ดีดีดี
กำลังจัดเตียงสวนให้
ครับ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 อ่าฝากแฟนเพจ เอฟ ซี นะครับถ้ามีโอกาสได้แวะบ้านโนนหาดนะครับเด้อนี่ล่ะเส้นสวัสดิ์หนองแสงเขานี่แหละครับแม่นบ่
แม่นครับผม
เอออ่าอ่า
เรื่องพุทธาหนองแสง
ครับครับครับอ่ามื้อนี้มื้อนี้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
โอ้ครับกันนี่ครับไอ้ครับเป็นครับมานี่ครับไอ้พักปังครับ
ผักปัง
ครับผม
กินกับหยัง
โอ้ยผลปลา
ป่นปลา
หนึ่งปลาครับผมได้เบิดครับนี่
บ่
ลวกกินกับมาม่ากันเลยครับมันติดเป็นไอ้หวานหวาน
ลวกกินกับมาม่าก็ได้
ครับผมได้เบิดครับ
เออ
ใส่ป่นปลาลวกผักลวกปลาหนึ่งปลาได้เบิดครับผม
ถุงเท่าใดล่ะ
อันนี้บอกครับขายอยู่ห้าบาทครับผม
ห้าบาทอ๋อ
เฮ็ดเดี๋ยวว่า <laughs> เดี๋ยวขนม
ครับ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 
โอ้ยังหาก็เฮ็ดไป
อ่าโอเคอ่าส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับผม